Kirov reporting.
แม่งเลยแล้วกัน โอ้ได้ แล้ว
แข็งด้วยแข็งด้วย
สวย
เรียบร้อยโหตายห่าเยอะเลยว่ะ79มาอีกแล้ว แม่งอยู่บนบ้าน
เดี๋ยวผมไปหย่อนระเบิดให้ รอโหลดแป๊บ
หลังเข้าตัวนึง
79อ่ะ
เฮ้ย ทำไม พี่ ลีมันใช้ตัวเล็ก
เอใกล้ได้แล้วโอ้โหโดน M79 นิดเดียว
79อยู่ไหน
อยู่บนตึกอะ
เมื่อกี้เห็นแต่ลีตัวเดียวนะ ขึ้นมาละ
ขึ้นอยู่ข้างบน
Maneuver probes engaged.
เอามันอยู่
จัดการ
หนีไปละหนีไปละหนีไปไหนละ
M79 ไปแล้ว
ตายแล้วใช่ป่ะ
โอเคครับ
ตาย
ยิงเอละทั้งนั้น ดับยิง RPG โอ้โหคาที่
ต้องรอ
ไม่มีอะไร
แม่งคุมโซน
เราต้องชนะย้ายไง ล่ออยู่นู่นก่อนผมไม่ยืนบี
มันไปบีพี่
มีตัวเดียวอีลี
ลีมาหลบแนวหลังตัวหนึ่งนะด้านขวา
สบายสบาย
เอเข้าได้ครับ A เข้าได้
วางแถวนี้
เอยืนได้เอยืนได้
หลังเข้าเอ
เอยืนได้
กำลังไป ยืนแล้ว
ลีเหรอ
ไปได้ละ M79 มาอีกแล้วโอ้โหผมตาย
โอ้โห
ไหน 79ผมมองไม่เห็นเลย
โอเค
ตายแล้วตายแล้ว
ก้าวหน้าอยู่บนบ้าน
มันแอบอยู่ข้างกำแพง
ข้างหลังนั่นใครวะ
มันคุมโซนกันดีนะกระจาย RPG
มันอยู่หลังนี่อยู่หลังนี่ M79 เดี๋ยว ดับไอ้ดับไอ้ดับ
Bombing base ready.
วางอะไรวะ
เรียบร้อย
คือมอเหรอ
อ้อมหลังมาตวงนะ ลีอ้อมหลังมา
เอาให้อยู่เอาให้อยู่ใกล้ได้ละ
Closing on target.
เฮ้ย ลีหรือครึ่งหลอดจะตายแล้ว
ตายแล้วโดนแก๊ส
ไป
ตังค์วะ
40 วิ
อุ้ยมันล้อมละมันล้อมละ นิกทันไหมนิกทันไหมนิกโหลดอยู่ป่ะ
กระโดดเว้ย
ผมมั่วอยู่ข้างหน้ามันเนี่ยพี่มันจะมายืนตัวเดียว
เออผมอยู่เกิดมาละ
อิ่มระเบิดอ่ะ
โอ้แม่งเอ้ยสองตัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
Closing on
เดี๋ยวผมไปวาง
วง
target.
ระเบิดกลางวงมัน
ห้า
Kirov reporting.
ตัวนึงทันไหม
เฮ้ยสวยครับสวยสวยเฮ้ยเหล็กตัวนึง
ทัน ตัวเดียว เหลืออีกสองมาอีกสองแล้วใครวิ่งไม่ทัน
ระเบิดหมด
เฮ้ย
ทัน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 ผมทันพอมา
ถึงละ
ทัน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 
สวย
ไม่รอดหรอกมึง KGB
โอ้ย เกือบ
ยอดบันทึกไปแล้วด้วย แบบนี้
โอ้โห
สวยงามครับ มันก็จะวุ่นวาย